บางคนเข้าใจว่ายิ่งค่า Btu เยอะยิ่งดี ยิ่งทำให้บ้านเย็นฉ่ำ เวลาจะเลือกแอร์ ก็เผื่อไว้ก่อนเลย ก็เราไม่เกี่ยงราคานี่ ขอแบบเย็นฉ่ำๆ เดี๋ยวจะเลือกรุ่นที่ประหยัดไฟสุดๆไปเลยก็ได้ ความคิดแบบนี้มันจริงหรือเปล่า มาไขข้อข้องใจกันในคลิปนี้ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างแอร์ครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า แอร์กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของคนไทยไปซะแล้ว เรียกได้ว่าเป็นปัจจัยที่ห้าของคนไทยไปเลยทีเดียว ส่วนหนึ่งเป็นเพราะประเทศไทยนั้นนะครับเป็นประเทศเขตร้อน และถึงแม้จะมีฤดูกาลถึงสามฤดูกาล แต่ไม่ว่าจะเป็นฤดูใดก็ตาม ช่วงเวลาส่วนใหญ่บ้านเราก็มีสภาพอากาศที่ร้อน เรียกได้ว่าเป็นฤดูร้อนมากกว่าฤดูอื่นๆเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะแบบนี้เอง แอร์จึงกลายเป็นตัวเลือกหลักเพื่อช่วยในการปรับอากาศให้ที่พักอาศัยของเรา ซึ่งแอร์เองก็มีขนาดการทำความเย็นที่แตกต่างกันออกไปตั้งแต่ เก้าพัน Btu ไปจนถึงหลักแสน Btu เลยทีเดียวนะครับ โดยคนทั่วไปมองว่า ยิ่งขนาด Btu มากเท่าไหร่ ก็จะทำความเย็นได้มากขึ้น ซึ่งก็ถูกต้องนะครับ ยิ่งขนาดทำความเย็นมาก ก็สามารถทำความเย็นได้มากด้วย แต่ ถ้าหากมากเกินไป เกินความจำเป็น หรือเกินกว่าขนาดพื้นที่ห้องที่เหมาะสมมากจนเกินไป ก็อาจจะทำให้แอร์ไม่เย็นได้เช่นกัน ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะ เนื่องจากหาก Btu ของเครื่องมากกว่าขนาดพื้นที่ห้อง สิ่งที่เราจะเห็นได้จากการทำงานของเครื่องที่เกิดขึ้นก็คือ คอยล์ร้อนจะมีการตัดการทำงานเร็ว หรือบ่อยจนเกินไปในกรณีที่เป็นแอร์แบบ fixed speed และจะมีการลดรอบคอมเพรสเซอร์เร็ว หรือมากจนเกินไปในกรณีที่เป็นแอร์แบบอินเวอร์เตอร์ เพราะมันมี Btu สูงนะครับ แน่นอนว่ามันจะต้องทำความเย็นได้เร็วกว่าใช่ไหมล่ะครับ แล้วแบบนี้มันก็ดีละสิ ไม่ดีนะครับ เพราะถึงแม้มันจะทำความเย็นได้เร็วก็จริง แต่นั่นเป็นเรื่องของอุณหภูมิ มาเข้าใจกลไกพื้นฐานของความรู้สึกถึงความเย็นของคนกันก่อนนะครับ ถ้าจะพูดคร่าวๆนะครับ คนเราจะรู้สึกเย็นสบายได้นั้น นอกจากปัจจัยอุณหภูมิแล้ว อีกอย่างที่มีส่วนสำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือ ความชื้นนะครับ เนื่องจากว่า หากแม้อุณหภูมิจะอยู่ในจุดที่เหมาะสมแล้ว แต่หากค่าความชื้นไม่เหมาะสม ก็จะส่งผลต่อความรู้สึกของเราด้วยนะครับ โดยปกติคนเราจะรู้สึกสบายตัวได้ เมื่อความชื้นอยู่ในช่วงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือที่เรียกว่า Comfort Zone หากความชื้นต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะรู้สึกได้ว่ามันเย็นฉ่ำมากนะครับ ถึงแม้อุณหภูมิจะไม่ได้ต่ำมากก็ตาม แต่บ้านเราเป็นเขตร้อนชื้น ดังนั้นโอกาสที่ความชื้นต่ำลงไปขนาดนั้น โดยที่ไม่ได้เปิดแอร์ มันเป็นไปได้ยากมากนะครับ นอกจากว่าจะเป็นช่วงหน้าหนาว แต่ถ้าหากความชื้นต่ำมากจนเกินไป ก็เสี่ยงต่อการเกิดไฟฟ้าสถิตได้ง่าย ยกตัวอย่างเช่น หากเราเคยเดินห้างบางแห่ง โดยเฉพาะห้างที่ไม่ได้ใช้ระบบชิลเลอร์นะครับ แต่ใช้ระบบน้ำยาปกติ อากาศจะค่อนข้างแห้ง หากเราจับราวหรือส่วนที่เป็นโลหะของห้าง ก็จะรู้สึกว่าไฟช็อตนะครับ หรือเดินจับมือผู้สาวผู้บ่าวที่เพศต่างกัน ก็จะเกิดไฟช็อตแป๊บๆได้ นั่นคือไฟฟ้าสถิตนะครับ ซึ่งจะเกิดจากอากาศแห้งหรือความชื้นต่ำนะครับ หากความชื้นสูงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะรู้สึกไม่ค่อยเย็น ถึงแม้อุณหภูมิจะต่ำมากก็ตาม เนื่องจากเมื่อความชื้นสูง เหงื่อที่ออกตามรูขุมขนของเรา ที่ออกมาตลอดเวลานั้นนะครับ จะไม่ระเหย หรือระเหยได้ช้า ทำให้เรารู้สึกอึดอัด รู้สึกไม่ค่อยเย็น เป็นที่มาของคำว่า แอร์เย็นไม่ฉ่ำนั่นเอง เรื่องนี้ผู้ผลิตแอร์รู้ดีครับ ดังนั้นเวลามีการออกแบบตัวเครื่องนะครับ เขาจะมองถึงภูมิอากาศของแต่ละประเทศด้วย เพื่อให้แอร์ทำงานได้อย่างเหมาะสมในแต่ละพื้นที่ โดยจะออกแบบให้แอร์สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ตามที่ต้องการ พร้อมกันนั้นก็สามารถควบคุมความชื้นให้อยู่ในช่วง comfort zone ได้ด้วย ก็คือช่วงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับ แต่ตัวเครื่องก็ต้องถูกใช้งานในพื้นที่ที่มีโหลดความร้อนที่เหมาะสม นั่นก็คือขนาดห้องที่เหมาะสมนั่นเอง มันเป็นเรื่องของการออกแบบโครงสร้างของชิ้นส่วนภายในตัวแอร์นะครับ เรามามองดูที่ตัวแอร์นะครับ เนื่องจากว่าแอร์มีเซ็นเซอร์อุณหภูมิเพียงอย่างเดียวในการควบคุมการทำงาน ส่วนใหญ่จะไม่มีเซ็นเซอร์ความชื้น แต่ก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆในบางยี่ห้อ ที่มีเซ็นเซอร์ความชื้น เพื่อเอาค่าความชื้นมาประมวลผลด้วย ขอยกตัวอย่างเช่นไดกิน รุ่นที่มีระบบ Hybrid Cooling ที่เป็นการผสมผสานระหว่างการควบคุมอุณหภูมิและความชื้น รุ่นนั้นจะมีเซ็นเซอร์ความชื้นด้วย ทำให้สามารถควบคุมการทำงานของเครื่อง ให้สามารถควบคุมความชื้นให้อยู่ใน comfort zone ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วมันสามารถควบคุมความชื้นได้อย่างไรกัน อันที่จริงแล้ว แอร์ทั่วไปจะควบคุมไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันสามารถลดได้เพียงอย่างเดียว แต่ไม่สามารถเพิ่มความชื้นได้ ถ้าจะเป็นการเพิ่มความชื้น แอร์เครื่องนั้นจะต้องเป็นรุ่นพิเศษที่เรียกว่า Precision Air ที่แปลแล้วก็คือเป็นแอร์ที่มีความแม่นยำสูงนะครับ ควบคุมได้ทั้งอุณหภูมิและความชื้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เพราะสามารถเติมความชื้นได้ด้วยนะครับ แต่เนื่องจากบ้านเราเป็นเมืองร้อน และมีความชื้นสูงอยู่แล้ว ลำพังจะลดความชื้นเนี่ยก็ยากอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเพิ่มความชื้น หลักการในการลดความชื้นของแอร์ก็คือ อันที่จริงการลดความชื้นเป็นผลพลอยได้จากกระบวนการทำความเย็น เนื่องจากเมื่อแอร์กำลังทำความเย็นอยู่นั้น กำลังดึงอุณหภูมิในห้องให้ลดลง โดยฝากผ่านน้ำยาไปทิ้งภายนอก จะเกิดกระบวนการ condensation หรือการควบแน่นของไอน้ำที่อยู่ในอากาศ ทำให้เกิดน้ำเกาะที่แผงรังผึ้งคอยล์เย็น กลายเป็นน้ำทิ้งของแอร์ อย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่นั่นแหละครับ โดยปกติกระบวนการลดอุณหภูมิกับกระบวนการลดความชื้น มันจะแปรผันตามกันนะครับ ลดไปพร้อมๆกัน ในเงื่อนไขการใช้งานที่เป็นปกติตามที่ได้ออกแบบไว้นะครับ แต่จริงๆแล้วมันมีความแตกต่างตรงที่ การลดอุณหภูมิไม่ได้มีผลโดยตรงกับเวลา เพราะถ้าหากแอร์มี Btu สูง มันก็จะยิ่งทำความเย็นได้เร็วขึ้น แต่ความชื้นนั้นจะมีเงื่อนไขของเวลาเข้ามาเกี่ยวด้วย โดยมันจะต้องมีเวลามากเพียงพอเพื่อให้เกิดการควบแน่นและเป็นหยดน้ำ ดังนั้นถึงแม้อุณหภูมิจะลดได้เร็ว แต่ความชื้นใช่ว่าจะลดได้เร็วตามไปด้วยนะครับ ดังนั้นแสดงว่าหากแอร์ถูกใช้งานในพื้นที่โหลดความร้อนที่ไม่เหมาะสมจะเกิดอะไรขึ้น เงื่อนไขแรกนะครับ ถ้าเลือกแอร์ Btu น้อยเกินไป จะทำให้ลดอุณหภูมิได้ช้า แต่นั่นจะทำให้ลดความชื้นได้มากกว่านะครับ อากาศจะค่อนข้างแห้ง เงื่อนไขที่สองก็คือถ้าเลือกแอร์ Btu มากเกินไป ก็จะทำให้ลดอุณหภูมิได้เร็วนะครับ แต่นั่นจะทำให้ลดความชื้นได้น้อยนะครับ อากาศจะค่อนข้างชื้น แต่ถ้าหากเลือก แอร์ได้พอดีนะครับ ก็จะส่งผลให้แอร์สามารถควบคุมอุณหภูมิและความชื้นได้อย่างเหมาะสมตามที่ผู้ออกแบบได้กำหนดไว้ ดังนั้นตอนนี้ก็สามารถตอบคำถามที่ว่าเลือก Btu สูงยิ่งดี ยิ่งเย็นฉ่ำจริงไหม คำตอบก็คือไม่จริงนะครับ นอกจากเราจะเสียเงินมากขึ้นในการซื้อเครื่อง Btu สูงเกินความจำเป็นแล้ว เราอาจจะสิ้นเปลืองไฟมากขึ้นด้วย แล้วควรเลือกแอร์ขนาดเท่าไหร่จึงจะพอดี มีวิธีคำนวณง่ายๆดังนี้นะครับ โดยต้องคำนึงถึงนะครับ หนึ่ง ขนาดพื้นที่ เช่นความกว้างความยาวและความสูงเท่าไหร่นะครับ สอง นะครับ ลักษณะการใช้งาน ห้องเป็นพื้นที่สำหรับอะไร เช่น ห้องนอน ห้องนั่งเล่น สำนักงาน หรือสถานบริการต่างๆ สาม นะครับ องค์ประกอบอื่นๆที่มีผลกระทบให้โหลดความร้อนเพิ่มขึ้น เช่น มีกระจกเต็มด้าน แดดเช้า แดดบ่าย หรือร้านอาหารที่มีแหล่งกำเนิดความร้อน หรือมีการต้มน้ำนะครับ เราจะเอาข้อมูลเหล่านี้เพื่อมาคำนวณเบื้องต้นตามตารางแสดงค่าสัมประสิทธิ์ Btu ต่อตารางเมตรในแต่ละพื้นที่นะครับ โดยมีดังนี้ จากตารางจะเห็นได้ว่าพื้นที่ที่เป็นห้องนอนนะครับ สัมประสิทธิ์ Btu ต่อตารางเมตร ทั่วไปก็คือประมาณ แปดร้อย Btu นี่เป็นโหลดใช้งานปกตินะครับ แปดร้อย ก็คือตัวคูณนะครับ เราก็เอาพื้นที่ของห้องที่หน่วยเป็นตารางเมตร คูณด้วย แปดร้อย ก็จะได้เป็นขนาด Btu ของแอร์ที่ต้องการนะครับ และเรามาดูสัมประสิทธิ์เพิ่มเติมนะครับ สัมประสิทธิ์เพิ่มเติมตรงนี้ก็มีเงื่อนไข และเราจะต้องเอาสัมประสิทธิ์เพิ่มเติมนี้มาบวกจาก แปดร้อย นะครับ ยกตัวอย่างเช่น หากผนังเป็นกระจกต่อด้านนะครับ คำว่าผนังเป็นกระจกนี้นั่นหมายถึงว่าเป็นผนังที่เป็นกระจกเลย หรือจะเป็นหน้าต่างก็ได้ แต่พื้นที่ของหน้าต่างต้องอยู่ในสัดส่วนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผนังฝั่งนั้น เราจึงจะตีความว่านั่นคือผนังกระจกนะครับ หากเป็นหน้าต่างเล็กๆ โดยเฉพาะถ้ามีม่านด้วยแล้วเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องคำนึงถึงนะครับ แต่ถ้ามี กระจกหนึ่งด้าน เราก็จะเอาหนึ่งร้อยไปบวกกับแปดร้อย ก็แสดงว่าสัมประสิทธิ์ตัวคูณก็จะกลายเป็นเก้าร้อย เราก็เอาพื้นที่ห้องคูณเก้าร้อยนั่นเอง โอเคครับ ต่อมามาดูตัวแปรของห้องรับแขกหรือสำนักงานนะครับ ห้องรับแขกหรือสำนักงานตัวแปรตั้งต้นอยู่ที่ หนึ่งพัน Btu ต่อตารางเมตรนะครับ ตรงนี้ช่างแอร์จะอธิบายเข้าใจก่อนว่า ทำไมพื้นที่ห้องถึงมีตัวคูณที่แตกต่างกัน จริงๆแล้วการกำหนดว่าเป็นห้องนอน ห้องนั่งเล่น หรือร้านเสริมสวยหรือต่างๆที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ย มันเป็นถูกกำหนดด้วยเงื่อนไขการใช้งานนะครับ อย่างเช่นห้องนอนเนี่ยมันคูณแค่แปดร้อยเพราะว่าโดยปกติคนเราจะนอนกลางคืน โหลดความร้อนกลางคืนมีน้อยนะครับ ตัวคูณก็เลยน้อย จริงๆตีความนะห้องนอนนะครับ คือโหลดที่ใช้งานกลางคืน แต่ห้องรับแขกและห้องสำนักงานก็คือโหลดที่ใช้กลางวันนะครับ ตัวคูณก็เลยเยอะกว่า แต่ถ้าหากว่าห้องรับแขกเราเนี่ยก็ไม่ได้ใช้กลางวันเลยนะครับ ก็ใช้แปดร้อยได้นะครับ ให้เรามองแบบนี้นะครับว่าช่วงเวลาส่วนใหญ่เราใช้งานตอนไหน อย่างเช่นสมมุติคุณ เราจะบอกว่าก็เราก็นอนกลางวัน แต่ในหนึ่งปีนะเรานอนกลางวันแค่ไม่กี่วัน ดังนั้น ถ้านอนกลางวันแค่เสาร์อาทิตย์แสดงว่าอีกห้าวันเนี่ยมันนอนกลางคืน ดังนั้นเราก็เลือกเวลาส่วนใหญ่ในการคำนวณตอนนั้นนะครับ โอเค มาดูต่อนะครับ ห้องรับแขกและสำนักงานก็ใช้ หนึ่งพัน Btu ต่อตารางเมตรในตัวคูณตั้งต้น หากมีกระจกหรือโดนแดดบ่ายนะครับ ก็บวกเพิ่มไปนะครับ มาดูเรื่องการโดนแดดบ่าย โดนแดดบ่ายหมายถึงว่าไม่ได้เป็นหน้าต่างนะครับ เป็นผนังที่อยู่ฝั่งทิศตะวันตกนะครับ แต่ถ้าหากว่าฝั่งนั้นมันมีเพื่อนบ้านบังแดดอยู่ มีต้นไม้ก็ไม่ต้องคำนึงถึงนะครับ แต่ถ้าโดนเต็มๆเนี่ย อันนี้ต้องบวกเพิ่มไปด้วยนะครับ มาดูร้านเสริมสวยนะครับ ร้านเสริมสวยตัวคูณเท่าเดิมนะครับ ก็คือ หนึ่งพัน Btu ต่อตารางเมตร เหมือนกับห้องรับแขกนะครับ มันไม่แตกต่างกันนะครับ แต่ต้องดูนะครับ ส่วนใหญ่ร้านเสริมสวยจะเป็นผนังกระจก ดังนั้นตัวคูณผนังอาจจะต้องมีการคูณเพิ่มเติมนะครับ โดนแดดบ่ายหรือเปล่าก็เช่นเดียวกัน สิ่งที่มักจะเจอใน ร้านเสริมสวยก็คือ ถ้าเป็นร้านเสริมสวยจะแตกต่างกับ barber นะครับ barber จะไม่ค่อยมีไอความร้อนสูงนะครับ แต่ร้านเสริมสวยจะมีเครื่องเป่าผมนะครับ เครื่องอบนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะมีไอความร้อนสูงเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นตัวคูณอาจจะต้องเพิ่มไปอีกสามร้อยถ้าเป็นพื้นที่แบบนั้นนะครับ ต้องเผื่อค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว และช่างแอร์ขอแนะนำว่าไม่แนะนำไม่ใช้แอร์แบบติดผนังในร้านเสริมสวยนะครับ เพราะว่าจะมีปัญหาเรื่องแอร์พ่นหมอกพ่นลมนะครับ จริงๆมันหลีกหนีไม่พ้นครับ ใช้แอร์ประเภทอื่นก็เป็นได้ แต่ถ้ายิ่งใช้แอร์ติดผนังก็ยิ่ง เห็นได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ต่อมามาดูพื้นที่ร้านอาหาร ร้านอาหารเราจะใช้ตัวคูณอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย Btu ต่อตารางเมตรนะครับ ส่วนตัวแปรอื่นๆก็เช่นเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ร้านอาหารที่มันใช้ตัวคูณตั้งต้นเยอะเพราะมันเป็น ตีความว่าเป็นห้องครัวห้องประกอบอาหารนะครับ ดังนั้นจะมีเตาความร้อนหรือว่ามีแหล่งความร้อนจากอื่นๆด้วยนะครับ มีการคูณเยอะนั่นเอง แล้วก็ตีความว่าเป็นห้องที่มีไอความร้อนสูงด้วยนะครับ ก็อาจจะมีการคูณเพิ่มเยอะเป็นพิเศษสักหน่อย ข้อมูลตามตารางนี้นะครับ เป็นการคำนวณคร่าวๆนะครับ และสำหรับเพดานสูงประมาณ สองเมตรครึ่งถึงสามเมตรโดยประมาณนะครับ หากเพดานสูงกว่านี้ หรือเป็นเงื่อนไขพิเศษกว่านี้เช่น เป็นห้องโถงขนาดกว้างมากๆ แนะนำให้คำนวณแบบละเอียดอีกทีนะครับ โดยผู้จัดจำหน่ายของแอร์รุ่นนั้นๆนะครับ หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ใครมีคำถามข้อสงสัย รบกวนกดติดตาม แล้วคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ ช่างเอจะรีบเข้ามาตอบให้ก่อนใคร สำหรับวันนี้ช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างเอต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ